โอเค ได้นะครับ เห็นความยันผมสั้น เพื่อนๆเติมเกม Delta Force แล้วรู้สึกราคามันแรงไปไหมครับ วันนี้ผมขอนำเสนอร้านเติมเกม Top Up Gamer เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย อย่ารอช้าไปเติมเกมที่ Top Up Gamer กัน ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ GeneralFew นะครับ ผมเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับ จากเกม เวที Delta Force นะครับผม วันนี้เราจะมาขับเฮลิคอปเตอร์นะครับยานพาหนะที่ชื่อว่า Assault Helicopter นะครับ นะ เรามาดูของแต่งกันนะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นตัว Personal Rocket นะครับ Missile นะ เอาไว้สำหรับยิงคนโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ถ้าอยากไปยิงรถถังใช้ไม่ได้นะ ไม่ work นะครับ แล้วก็อาวุธรองจะเป็น Anti อ่า Ground Missile นะครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อกเป้าสำหรับ อ่ายานพาหนะนะครับ ที่เป็นรถนะ ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถล็อกเป้ายิงได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น Decoy Flare ปล่อย flare เหมือนเดิมนี้ Repair ก็คือซ่อมได้นะครับ ซ่อมกลางอากาศได้เลยนะครับ แล้วก็ โอเค อาวุธรองต่อคนนั่งคนที่สองคงไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิม โอเค เรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นยังไงให้อยู่ถึงไซส์สุดท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ผมตัดมาจากในไลฟ์นะทุกคน ผมมีไลฟ์ทุกวันนะครับ สามารถมาดูได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดู
Operator, storm the beach and secure the front line. Move out!
เอากระสุนยิงคนมานะ ได้อยู่ ต้องดูว่า เอ เอ ฝั่งนู้นเอาเรื่องหรือเปล่านะครับ เอ เอ เหมือนจะไม่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะอ้อมหลังไปยิงเขาดูนะครับ ลองดูว่า เฮ้ย อะไรวะ ทำไมไม่ล็อกอ่ะ โอ้นัดเดียว เออ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
เราพยายามมองแบบ <coughs> หลังเขาก่อนก็ได้นะครับ มุมมอง V นะ V หรือ C วะ เออ V ไอ้ C นะครับ มองว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก่อนนะครับ แล้วค่อยออกไปก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อน โอ้โห โอ้โห อยู่บนเขาเยอะนะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ มีป้อม เอ ด้วย เอ้ย นี่สวยละ
Hit the beach. Cross the ridge.
มีป้อมเอ
Climb the spire and neutralize anyone who stands in your way.
แล้ว ก็ รถ เอ นะ ไม่น่าคุ้มเสี่ยงเข้าไปนะครับ อันตรายเกิน ต้องให้ เอ็ม วัน เราช่วยยิงก่อน เอ็ม วัน เราไม่ช่วยยิงเลยวะ ป้อม โห บังพอดีเลย ไม่น่าระเบิดว่ะ แต่น่าจะเจ็บมาก เอ เอ เมื่อกี้นะครับ น่าจะไปย้ำได้อยู่หรือเปล่า อ๋อ เอ เอ เขาแตกแล้วครับ เอ วี เราน่าจะไปเคลียร์ให้ <laughs> เฮ้ยไม่ตายว่ะ ตัวนี้มันถึกจังอะไอไวรอน
Allied troops neutralizing objective Bravo two.
เออ ว้าวเราแบบดิจิตอล เฮ้ยมีอีกลูกเหรออ๋อไม่ใช่ จะอ้วกเอ้าเตรียมถุงขยะยัง เตรียมถุงขยะด้วยนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เราพยายาม รอ flare มาก่อนก็ได้นะคนดู
The enemy is desperate.
ยังไม่ต้องรีบไปนะ
Our vehicle has been marked as a high-threat target.
ครับเอาชัวร์ๆไว้ ก่อน แล้วใครยืนตรงนี้เนี่ย โอ้ยยิงไม่โดน อ๋อผมทำอะไรเนี่ย โอเค ได้นะครับ เอ็ม วัน นะเป็นของเรา พันห้าร้อย แต้มนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ แหม่ม ต้องให้ลงลึก <laughs> อะไรอะ ป้อมอ๋อ รู้ละรู้ละรู้ละ คนในรัฐใช่ไหมผมรู้ละ ผมเข้าใจแล้วว่ะ โทษทีผมสมองช้าไปหน่อย เอามาเอก่อนนะเพื่อน
You're coming up to the spire now. Take out any forces that try to stop you.
ผมยังไม่โดนว่ะ เอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย เออ อ๋อ ใครล็อกเป้า ยิงอัดรัว โอ้ ผมยิงโดนไม้เขานะ ไม้เขาระเบิด เฮ้ย แล้วใครล็อกเป้าวะ โอ้ มันออกมาล็อกเป้าหน้าถ้ำได้ไงก่อน เพื่อนเราอยู่เยอะแยะ ทีมไทยส่งไปได้แค่หนึ่งทีมใช่ไหมครับ ใช่แล้วคุณเคน ฝากไปดูด้วยนะครับ มีทีมไทยนะ ผมลงรอบ semi-final group A group B แล้วก็รอบ final เลยทีเดียวในคลิปเดียวเลยนะครับ กัน <laughs> เห็นว่าลงความเห็นกันอยู่ อ๋อ มันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้มันไอ้นี่กันอยู่ ทับซ้อนเนาะ
Allied troops launching an assault on objective Charlie two.
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเงินที่คนดูโดเนทมานะ ไปช่วยด้วยครับผม ดีไหม ไม่ทำจริง นะครับ ถ้าใครช่วย โดเนทมาเนาะ เดี๋ยว เรามาร่วมมือช่วยกันนะครับ ด้วยเงินคุณฟิล <laughs> อ้าว <laughs> ไม่ดิ ก็เงินทุกคนมาโดเนทผมใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ทบทุนเข้าไปเพิ่มอีกนะครับ แล้วลวดหนาม อืม ลวดหนามน่าจะได้อยู่ครับ เพราะว่ามัน มันรื้อออกง่ายไง เวลามีปัญหาอย่างเงี้ย ถ้าสร้างเป็นกำแพงเลยน่าจะไม่ไหว เฮ้ย อะไรเนี่ย
eighty percent of our troops remain.
เออ
Continue to push.
ผมว่าผมทำลายไอ้ป้อมปืนนี้ก่อนดีกว่าวะ เสี่ยงมากเลยอะ โอเคครับ ปลอดภัยและหายห่วง เฮ้ย อะไรอะ เยอะมาก โอ้ โอ้ my god เยอะจัด โอ้
Allied troops launching an assault on Objective Charlie two.
โอเค ผมจะบริจาคให้ พรุ่งนี้เที่ยง
We have taken Objective Charlie one.
เอาคุณสานัทมันมันตกลงโอเคเขาเขาไอ้นี่แล้วเหรอ confirm แล้วเหรอครับ ช่องทางไหนคุณสานัทมีมีมีไหม ส่งให้ทางให้ทางแฟนเพจผมหน่อยดิได้ไหมครับ ในวันนี้ลงกี่โมงเหรอ ครับ
Objective Charlie one is under attack.
ประมาณ ทุ่มครึ่งเนาะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยกันก็มาจอยกันได้นะผมเล่นคนเดียวอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ว่าจะอยากเล่นกับคนดูซะหน่อยแต่ไม่มีใครเล่นเลย วันนี้ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ นี่ว่าจะมาเล่นกับคนดูนะ อยู่ไหนกันวะทำไมผมยิงใครไม่โดนเลยอ่ะแล้วมันยึดรัวๆเลย โอ้ข้างในนี้ เฮ้ย หลบก่อนไม่ไหวหรอก มันยิงไม่ได้ว่ะ ว้าว ตรงบันไดไม้เพียบเลย ตรงนี้คือมุมอร่อยฮ อ
Objective Charlie two secured.
มุกครับมุกอ๋อ เออผมว่าจะช่วยเหมือนกัน อ่า สุ่มแชทโลก อะไรผมอยู่สุ่มแชทโลก เฮ้ย โอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่จะยิงสติงเจอร์ใส่เรา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้นี่
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one.
เฮ้ยมันเยอะแยะอะไรเนี่ย เฮ้ย
fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace.
แย่ละเขาหลบมุมว่ะผมยิงไม่ได้ ผมยิงไม่ได้แต่ผมสามารถวนมาได้นะ <laughs> เล่นกับคนของเราดีกว่านะ
Fire missiles to take down the supplier.
จรวดล็อกเป้ามันคืออันไหนเหรอครับ เป็น Stinger อยู่ในหมวดของ Engineer ครับ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกนะ เดี๋ยวผมบอก มันออกไปดูไม่ได้ดิ เดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมบอก อ๋อเห็นละ
Capture the last sector. We're going to win this.
เออ อ้อมเอนะ อืม ผมว่าผมอ้อมดีกว่าว่ะ เส้นทางมันไกลไปนะครับ ไกลไปอาจโดนยิงเยอะได้นะ เจ็บ จ้าเอ๋อยู่นี่จ้า <laughs> ไปก่อนละ flare ผมหมด ทุกคนไม่ต้องรีบนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะหลบ หลบ เอ่อ ตัว Stinger ได้นะ แต่ว่าเรามี flare กันไว้ก่อนก็ดีนะ เผื่อพลาดนะครับ แล้วก็พยายามแอบหลังเขานะ แล้วก็มุมมอง C นะครับ Third person นะ มองไปก่อนนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันเยอะนะ อุ๊ย โอ้โห โดน มัน Stinger นะครับ เมื่อกี้ มีป้อมเอนะครับ อยู่หน้าเราเลย ต้องเคลียร์เขาก่อน อ้าว เหมือนจะแตก
Strategic beacon deployed.
ตัวนี้ไม่พอว่ะ ส่วนผม reload ไม่ทันอ่ะ โอโนนะครับผม นูด่านนี้มันไทยเท่าไหร่วะ สองหมื่นสองปะ เฮ้ยล็อกจากไหนอะ เฮ้ย เพื่อนอยู่ข้างๆไม่ยิง คืออะไรก่อน ผมน่าจะหนูได้ไหมเอ่ยสองหมื่น เติมเงินต้องเติมที่ไหนครับ นี่ไงโห อ่า เอาแล้วไง
Requesting missile strike on coordinates.
<laughs>
Over.
Top Up Gamer นะครับผมเติมเงินนะใครอยากเติม Delta Force นะ ครับ
Guided missiles launched.
Top Up Gamer นะแฟนเพจนะครับใต้ description นะครับ มีให้เติมนะ ฟิวเอ้ยเล่นผมแล้วไง ความจันผมสั้น มันต้องออกรูนี้แน่คนดู หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ไปออกรูนั้นวะ
Strategic beacon deployed. Guided missiles launched.
โอ๊ยอ้าวเรียบร้อยจบ เกม
A big win. Operation accomplished.
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมใครที่ชอบการเล่นของผมก็อย่าลืมฝากกด
Solid day's work.
Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม กำลังใจกันนะครับ อ่าอะไรกันเนี่ยต้องคิดด้วย <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เติมไง เจ็ดสิบสี่ศูนย์นะนะครับ จริงน่าจะได้เยอะกว่านี้ถ้าไฟแรกๆเพื่อนเราไม่แย่งนั่งคนที่สองนะ โดนแย่งนั่งไปด้วย